เหล่ามุนีน้อยได้รับความกรุณาจากพระอาจารย์เมธีสุเมโธ พระอาจารย์จากสวนโมกนานาชาติ สถานที่ฝึกปฏิบัติการเจริญสติแบบอานาปานสติ เป็นผู้มาให้ความรู้ในค่ำคืนวันนี้ พระอาจารย์เมธีได้ให้เหล่าสามเณรลองนั่งขัดสมาธิเพชรตามแบบของท่านอาจารย์พุทธทาส โดยพระอาจารย์ได้บอกวิธีและขั้นตอนเป็นภาษาอังกฤษแบบเดียวกับที่พระอาจารย์ได้เคยสอนชาวต่างชาติผู้สนใจฝึกการเจริญสติ
And then in the right side of your feet, come too close with your, your knee. Okay, and then you take it up.
สามเณรภูมิและสามเณรปันปันต่างพยายามนั่งขัดสมาธิเพชรตามพระอาจารย์เมธีอย่างขมีขมัน แต่ดูเหมือนสามเณรทั้งสองรูปจะยังต้องใช้เวลาและความอดทนในการฝึกอีกนิด จึงจะประสบความสำเร็จตามใจที่หวัง จากนั้นพระอาจารย์เมธีให้เหล่าพุทธบุตรน้อยได้ลองฝึกการตามลมหายใจ
So we have only two points, inside and outside. Outside at the nose, okay? Inside in the navel.
พระอาจารย์เมธีได้เปรียบเทียบการกำหนดลมหายใจเสมือนการปีนขึ้นและลงต้นมะพร้าว
At Suan Mokkh International, we have uh, many, many coconut, you know. And we imagination, we are climbing up to the coconut and we are climbing down to the stem of the coconut.
หลังจากเสร็จสิ้นการเจริญสติ พระอาจารย์เมธีได้กรุณามอบสมุดที่พระอาจารย์ทำขึ้นด้วยตนเอง ซึ่งภายในสมุดพระอาจารย์ได้วาดภาพอันเป็นตัวแทนของความกล้าหาญไว้ ให้เป็นเครื่องเตือนใจแก่เหล่าสามเณร
ไอ้นกตัวนี้เนี่ยเป็นนกที่ที่กล้าหาญมากนะ อย่างพวกเธอนี่ถือว่าเป็นนกที่เป็นสามเณรที่มีความกล้าหาญ มันจะสู้กับเหยี่ยวได้ พระอาจารย์เลยถือว่ามันเป็นนกที่เป็นตัวแทนของพวกเธอที่มีความกล้าหาญเลยวาดรูปนกนี้ให้ มันชื่อว่า Great Rocket Tail Drongo
สามเณรได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่เพื่อไต่ถามข้อสงสัยและคำแนะนำในการเจริญสติ ฝึกสมาธิจากพระอาจารย์เมธี
เวลาผมนั่งสมาธิเพชรมันที่ตาตุ่มมันจะไปกดตรงนี้ครับ
มันมันจะเจ็บใช่ไหม
ครับมันก็เลยมีอุปสรรคครับ
เอ่อความเจ็บนี่เป็นธรรมชาติของทุกทุกชีวิตอะถ้าเราไม่เจ็บเราชีวิตของเราก็ไม่มีแล้วนั้นความเจ็บก็เป็นธรรมดาหนูต้องทำใจถ้าทำบ่อยๆหนูก็จะชิน
ง่วงครับ
ความง่วงครับ
ง่วง ง่วงก็ใช้วิธี เอ่อหลาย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 วิธีนะ เอ่อสามเณร เอ่อกดที่ใต้หูมันมีมันมีจุดเป็นหลุมอยู่นะ สามเณรก็กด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 แล้วก็คลึงไปคลึงมาประมาณแปดครั้งนะตาก็จะสว่างไสวขึ้นมานะ
คำถามของสามเณรอิคคิวมุ่งตรงไปที่เป้าหมายของการฝึกสมาธิ
เราจะนั่งสมาธิไปทำไมครับ
นั่งเพื่อได้รับประโยชน์สี่อย่างไงหนึ่งเพื่อให้มีความสุข สองเพื่อเราจะได้ มีตาดีกว่าเดิมมีอะไรหูดีกว่าเดิมมีอะไรมีดั้งดีกว่าเดิมมีอะไร
จมูก ปาก
มีไม่ใช่ปากมีลิ้นดีกว่าเดิมจำอะไรได้มากกว่าเดิมจำได้นานกว่าเดิมเรียน
ลิ้น
เรียนได้เยอะกว่าเดิมนะถ้าเราฝึกได้เนี่ยเราจะ ไม่ขี้โมโหไม่วิบไม่วิบไม่วิบไป ไม่กี่วนเออไม่กี่วน
ค่ำคืนนี้เหล่าพุทธบุตรน้อยต่างได้เรียนรู้และเข้าใจวิธีการเจริญสติที่ถูกต้อง และเห็นถึงประโยชน์ที่แท้จริงของการทำสมาธิ ซึ่งล้วนสร้างประโยชน์นานับประการให้แก่ร่างกายและจิตใจของตน ก่อนที่จะได้แยกย้ายไปพักผ่อนในค่ำคืนวาน พระอาจารย์ทรัพย์ชูได้กรุณาให้เหล่าสามเณรทำกิจกรรมต่อเนื่องจากคืนก่อน โดยการให้สามเณรแต่ละรูปได้บอกเล่าความไม่สบายใจของตนเอง หรือสิ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสามเณร เพื่อสร้างเสริมเพิ่มพูนความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันของเหล่าสามเณรทั้ง สิบสอง รูป สามเณรแต่ละรูปได้บอกเล่าความไม่สบายใจของตนเองถ่ายทอดสู่กันในบรรยากาศแห่งมิตรภาพ สื่อสาร แนะนำ ทำความเข้าใจกันด้วยรอยยิ้ม ไม่มีอาการถือโทษโกรธเคือง เมื่อคลายใจกันพอสมควรแล้ว สามเณรเซฟก็ได้รับจดหมายของโยมพ่อและโยมแม่จากพระอาจารย์ซับชู สร้างความดีใจให้แก่สามเณรเซฟไม่ใช่น้อย จากนั้นพระอาจารย์ซับชูได้กรุณาให้สามเณรทุกรูปได้คิดทบทวนและเขียนถึงข้อบกพร่องของตนเอง รวมทั้งปณิธานที่จะกระทำหรือปรับปรุงแก้ไขในวันพรุ่งนี้
ข้อบกพร่องของผมคือ ผมอาจจะเผลอสติในการทำกิจกรรมบางกิจกรรม ผมจะแก้ให้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้คือ ผมจะเพิ่มความตั้งใจและสติในการทำกิจกรรม ผมจะทำทุกๆวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดครับ
ครับ สาธุครับ
สามเณรนโมขอให้พระอาจารย์ช่วยอ่านความตั้งใจของตน
ผมรักโยมพ่อโยมแม่นะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุด ถูกไหมครับ อ่า โอเคครับ เยี่ยมครับ
การระลึกรู้ถึงข้อบกพร่องของตนกับความตั้งใจอยากที่จะแก้ไขปรับปรุงนั้น นับเป็นอีกหนึ่งบทเรียนให้เหล่าสามเณรรู้จักตนเอง และไตร่ตรองทบทวนหาหนทางเปลี่ยนแปลงข้อด้อยที่มี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเอง ยกระดับความคิดจิตใจให้มุ่งสู่คุณธรรมความดี สามารถสร้างประโยชน์ทั้งต่อตนเอง คนรอบข้าง และสรรพสิ่งต่างๆได้อย่างแท้จริงในวันข้างหน้า